สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้หน่วยการเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้คือ หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แสง แม่เหล็ก แรง เสียง และความร้อน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ การเรียนรู้เรื่อง แสง แสงคือพลังงานที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต แสงทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน แสงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และช่วยในการเจริญเติบโตของพืช แหล่งกำเนิดแสงมีทั้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แสงจากดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดของเราทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน ทำให้เราสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย และแสงจากดวงอาทิตย์ยังสามารถใช้จุดไฟได้นะคะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าเราจะนำแสงจากดวงอาทิตย์มาจุดไฟได้อย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเห็นการจุดไฟจากแสงอาทิตย์หรือยังคะว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง และเด็กๆรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยในการจุดไฟคืออะไร ใช่แล้วค่ะ แว่นขยาย แว่นขยายทำหน้าที่รวมแสงให้ส่งตรงไปยังใบไม้เมื่อพลังงานความร้อนถูกรวมเป็นจุดจุดเดียว จึงเกิดการเผาไหม้ ใบไม้จึงสามารถติดไฟได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้าง แสงจากหลอดไฟ แสงจากตะเกียง แสงจากเทียน และแสงจากไฟฉาย แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นแหล่งกำเนิดที่มาจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานรูปแบบอื่นมาเป็นพลังงานแสง สิ่งของเหล่านี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อทดแทนแสงจากธรรมชาติเป็นการอำนวยความสะดวกในการใช้งานให้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การเรียนรู้เรื่องต่อไปคือ แม่เหล็ก แม่เหล็กเป็นวัตถุที่มีแรงสามารถดูดหรือผลักสิ่งที่เป็นโลหะได้ เราไปดูกันนะคะว่าหน้าตาของแม่เหล็กเป็นอย่างไร แม่เหล็กประกอบด้วยขั้วเหนือและขั้วใต้ถ้าหันขั้วเดียวเข้าหากันจะเกิดแรงผลักแต่ถ้าหันขั้วต่างกันจะเกิดแรงดูดขั้วแม่เหล็กทั้งขั้วเหนือและขั้วใต้จะดูดสารแม่เหล็กเสมอเด็กๆรู้ไหมคะว่าแม่เหล็กสามารถดูดสิ่งของอะไรได้บ้างวันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ หลังจากที่ดูคลิปไปแล้วเด็กๆก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าสิ่งของที่แม่เหล็กสามารถดูดได้คือสิ่งของที่เป็นโลหะส่วนสิ่งของที่เป็นกระดาษหรืออลูมิเนียมแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งของที่แม่เหล็กดูดได้มีอะไรกันบ้าง ตะปู กรรไกร เหรียญ25 สตางค์ มีดสแตนเลส แม็กเย็บกระดาษ การเรียนรู้เรื่องต่อไปคือ แรง แรงไม่ใช่ความรุนแรงนะคะเด็กๆแต่แรงหมายถึงอะไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แรงทางวิทยาศาสตร์จะมีสองลักษณะคือแรงผลักและแรงดึง แรงผลักคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศที่ออกจากตัว ยกตัวอย่างเช่น การปั่น การโยน การเตะ การเข็น และการตี แรงดึงคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศเข้าหาตัว ยกตัวอย่างเช่น การยก การเปิดประตูบ้าน การเปิดประตูรถ การลาก การชักเขย่อ ดังนั้นแรงจึงหมายถึงการออกแรงของเราใช้ในการกระทำต่อสิ่งของและวัตถุเพื่อให้เปลี่ยนที่หรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือเปลี่ยนสภาพไปจากเดิมเด็กๆอย่าลืมสังเกตตัวเองนะคะว่าตัวเองมีทั้งแรงผลักและแรงดึงตลอดเวลา การเรียนรู้เรื่องต่อไปคือเรื่อง เสียงเป็นคลื่นที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุเมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดการอัดตัวและขยายของคลื่นเสียงและส่งผ่านไปยังตัวกลางของหูของเราทำให้เรารับรู้และจำแนกเสียงต่างๆได้ทำให้เราเกิดการได้ยินเรามาดูกันนะคะว่า แหล่งกำเนิดเสียงมีอะไรกันบ้าง การเคาะ เช่นการเคาะประตู การตบมือ การเป่า การตี การร้องเพลง การดีด การเรียนรู้เรื่องต่อไปคือ ความร้อน พลังงานความร้อนเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงาน พลังงานความร้อนได้มาจากธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่น พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ พลังงานความร้อนจากไฟฟ้า และพลังงานความร้อนจากเปลวไฟ ผลของความร้อนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่นอุณหภูมิสูงขึ้น หรือมีการเปลี่ยนสถานะไป เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานแต่ละชนิดเกิดขึ้นได้อย่างไร ความร้อนจากดวงอาทิตย์ พลังงานความร้อนที่เกิดจากธรรมชาตินั้นได้แก่ พลังงานความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์ พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานความร้อนที่ให้ความร้อนมหาศาล ทำให้เกิดการเผาไหม้เมื่ออยู่ในอุณหภูมิที่สูงที่สุด ดังนั้นจึงมีคนใช้ประโยชน์ของพลังงานความร้อนที่ได้จากดวงอาทิตย์ มาช่วยในเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยการที่มนุษย์ผลิตแผงวงจรแสงอาทิตย์ หรือที่เราเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์มาใช้เก็บแสงจากดวงอาทิตย์ เพื่อเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้านำมาใช้ในครัวเรือนของเรานั่นเองค่ะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะคะเด็กๆ เมื่อเราอยู่กลางแดดเป็นเวลานานจะทำให้เราร้อนและมีเหงื่อออกมาก อีกข้อทำให้น้ำแข็งหรืออาหารที่เย็นละลายเร็วค่ะ มนุษย์ได้สร้างแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเจ้าแผงที่ว่านี้สามารถเก็บพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์มาใช้ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า พลังงานความร้อนที่ได้จากไฟฟ้า ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นนั้นมีประโยชน์มากมายกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า กระทะไฟฟ้า หม้อหุงข้าว เตารีด ไมโครเวฟ เครื่องปิ้งขนมปัง ความร้อนจากเปลวไฟให้พลังงานออกมาในรูปแบบของพลังงานความร้อนและพลังงานแสงสว่าง โดยการใช้เชื้อเพลิง เปลวไฟให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรา และให้แสงสว่างในยามค่ำคืนแก่เรา เปลวไฟยังใช้ในการทำอาหารได้อีกด้วยนะคะ เช่น การต้มแกง การปิ้งย่าง ปัจจุบันมีการเปลี่ยนรูปแบบของเปลวไฟโดยมนุษย์สร้างขึ้นทำเป็นรูปแบบของ เตาแก๊ส เพื่อใช้ในการทำอาหารและความสะดวกสบายในการใช้ เด็กๆเห็นไหมคะว่าพลังงานความร้อนนั้นมีประโยชน์กับเรามากมายเพียงใดเราควรรู้จักใช้ รู้จักรักษาพลังงานให้คุ้มค่ากันด้วยนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆกับหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย